วันนี้เหนื่อยไหมครับ ไม่ต้องรีบบอกผมหรอก แค่อยากให้คุณลองถามใจตัวเองเบาๆ เหนื่อยเพราะอะไร ใครกันที่ทำให้คุณรู้สึกไม่พอ หรือจริงๆแล้ว คือคุณเองที่ยังไม่ยอมกอดตัวเองแน่นพอ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดัง ความวุ่นวาย และแรงกดดัน บางทีสิ่งที่เราต้องการที่สุด คือความเงียบที่เข้าใจเรา และผมอยากให้คลิปนี้ เป็นพื้นที่เล็กๆ ที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ที่ที่คุณไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องเข้มแข็ง ไม่ต้องแกล้งยิ้ม ไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครอีก เพราะที่นี่ คุณไม่ต้องเป็นใครเลย แค่เป็นคุณก็พอแล้ว คุณอาจเจอวันที่ไม่มีใครเข้าใจ คุณอาจรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอ หรือบางที คุณอาจจะล้มเหลวซ้ำๆ จนไม่กล้าเริ่มใหม่ แต่ผมอยากให้คุณรู้ไว้อย่างหนึ่ง การที่คุณยังอยู่ตรงนี้ ยังฟังอยู่ ยังไม่ยอมแพ้ นั่นคือเครื่องยืนยันที่ชัดเจนที่สุดว่า คุณแข็งแกร่งกว่าที่คุณคิด คุณไม่จำเป็นต้องไปให้ถึงปลายทางเร็ว เพราะบางทีระหว่างทางนี่แหละ ที่ทำให้เรารู้จักตัวเองมากที่สุด คืนนี้ อย่าเพิ่งคิดถึงวันพรุ่งนี้ อย่าเพิ่งกังวลว่าเราจะผิดพลาดอีกไหม หรือคนอื่นจะมองเราอย่างไร คืนนี้ขอแค่คุณยอมพักใจ พิงเสียงนี้ไว้ เหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆ ไม่ตัดสิน ไม่เร่ง ไม่ผลัก ไม่ดึง ปล่อยให้หัวใจคุณได้หายใจบ้าง ปล่อยให้ความคิดที่วุ่นวายได้เงียบลงชั่วคราว และปล่อยให้ตัวคุณได้รู้ว่า คุณก็มีค่าพออยู่แล้ว คุณรู้ไหม มีหลายคนที่ใช้ชีวิตทั้งชีวิต เพื่อวิ่งหนีความรู้สึกของตัวเอง พวกเขาทำงานหนัก ตั้งเป้าหมายเยอะ สร้างภาพลักษณ์มากมาย แต่ลืมไปว่า ตัวตนจริงๆของเรานั้น ไม่เคยต้องการอะไรซับซ้อนเลย เราต้องการแค่ความสงบ เราต้องการแค่ความเข้าใจ และเราต้องการแค่ใครบางคนที่บอกว่า ไม่เป็นไรนะ คุณเก่งมากแล้ว คุณไม่ต้องรีบโตไปกว่านี้ก็ได้ คืนนี้ ผมขอทำหน้าที่นั้นแทนใครสักคนในชีวิตคุณ แค่นั่งอยู่ตรงนี้ เงียบๆ แล้วคอยพูดกับคุณเบาๆว่า หลับเถอะ พักได้แล้วนะ ปล่อยวางได้แล้ว คุณปลอดภัยแล้ว ไม่ต้องคิดถึงอดีตที่เคยผิด ไม่ต้องวางแผนพรุ่งนี้ให้เป๊ะ ไม่ต้องตอบคำถามโลกให้ได้คืนนี้ แค่ยอมให้นาทีนี้เป็นของคุณจริงๆ ผมดีใจที่คุณฟังมาถึงตรงนี้ และหวังว่าหลังจากนี้ ทุกคำที่คุณได้ยิน จะไม่ใช่แค่เสียง แต่คือพลังที่จะอยู่กับคุณจนถึงเช้า คืนนี้คุณไม่ต้องไปคนเดียว ผมจะอยู่ตรงนี้ จนกว่าคุณจะหลับอย่างสงบ คุณยังโทษตัวเองอยู่ไหมสำหรับเรื่องในอดีตสำหรับสิ่งที่คุณคิดว่าคุณไม่ควรทำสำหรับความผิดพลาดที่คุณอยากย้อนเวลากลับไปแก้ไข ผมเข้าใจนะ มันไม่ง่ายเลยที่จะให้อภัยตัวเอง โดยเฉพาะในเวลาที่ใจเรายังเจ็บอยู่ แต่คืนนี้ผมอยากให้คุณลองวางสิ่งนั้นลงชั่วคราว คุณไม่จำเป็นต้องลืมอดีต แค่คุณยอมกลกโทษให้ตัวเอง มันก็พอแล้ว เพราะถ้ามีใครสักคนที่ควรให้อภัยคุณที่สุด คนนั้นควรเป็นคุณเอง หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตลงโทษตัวเอง ไม่ใช่เพราะใครสั่ง แต่เพราะใจเรายังไม่ยอมปล่อย เราผิด เราพลาด เราคิดไม่ทัน เราพูดแรงไป เราตัดสินใจพลาด แต่คุณรู้ไหมว่า แม้ในวันที่คุณทำพลาด คุณก็ยังเป็นมนุษย์เหมือนเดิม มนุษย์ที่กำลังเรียนรู้ และมนุษย์มีสิทธิ์ผิดเสมอ การเรียนรู้บางอย่างไม่มาในรูปแบบหนังสือ แต่มาในรูปแบบน้ำตาและความเสียใจ และมันไม่เป็นไรเลย คุณไม่ต้องกลับไปลบอะไร คุณแค่ต้องเดินหน้าด้วยหัวใจที่อ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น ผมอยากให้คุณพูดกับตัวเองเบาๆ ในคืนนี้ว่า ฉันขอโทษตัวเองที่เคยทำร้ายใจดวงนี้ ฉันให้อภัยตัวเองสำหรับสิ่งที่ฉันยังไม่รู้ในวันนั้น
ฉันขอเริ่มใหม่ แม้จะไม่ใช่วันที่หนึ่งอีกต่อไป รู้ไหม การนอนหลับที่ลึกที่สุด ไม่ใช่เพราะห้องมืด หรือเพลงกล่อมเบาๆ แต่เกิดขึ้นเมื่อหัวใจเราเบาลงต่างหาก และคืนนี้ ผมอยากให้หัวใจคุณได้พักบ้าง พักจากคำพูดแย่ๆ ที่คุณเคยบอกตัวเอง พักจากความคาดหวังที่คุณใช้ตีหัวใจตัวเอง พักจากภาพจำที่คุณเอามาย้ำว่า ฉันไม่ดีพอ เพราะจริงๆ แล้ว คุณแค่กำลังพยายามเท่าที่คุณทำได้ คุณแค่ยังโตไม่พอในตอนนั้น และคุณแค่ไม่รู้ว่า รักตัวเองเป็นยังไงเท่านั้นเอง ใครก็ตามที่เคยบอกคุณว่า คุณต้องดีขึ้นกว่านี้ คุณต้องสมบูรณ์แบบกว่านี้ คุณต้องประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุด คุณไม่ต้องเชื่อเขาทุกคนก็ได้ ขอแค่คืนนี้ คุณลองเชื่อเสียงของหัวใจตัวเองดูสักครั้ง เสียงที่กำลังบอกคุณว่า พักเถอะนะ อย่าโทษตัวเองอีกเลย ถึงเวลาปล่อยวางแล้ว ผมอยู่ตรงนี้เพื่อเตือนคุณว่า คุณมีสิทธิ์จะผิด มีสิทธิ์จะเสียใจ มีสิทธิ์จะเริ่มใหม่ และมีสิทธิ์ที่จะให้อภัยตัวเองได้ โดยไม่ต้องขออนุญาตใคร คืนนี้ คุณไม่ต้องแข็งแรง คุณไม่ต้องกอดใคร คุณไม่ต้องร้องไห้ให้ใครเห็น คุณแค่อยู่กับเสียงนี้ กับตัวเอง กับหัวใจที่ยังเต้นอยู่ แม้จะผ่านเรื่องหนักหนามามากแค่ไหนก็ตาม คุณไม่ใช่คนล้มเหลว คุณคือคนที่ยังยืนอยู่ แม้ลมจะแรง แม้ฟ้าจะมืด แต่คุณก็ยังยืนอยู่ และผมภูมิใจในตัวคุณมาก
คืนนี้เรามาเงียบไปด้วยกันสักพักได้ไหม ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไม่ต้องรีบไปไหน ไม่ต้องหาคำตอบให้ทุกอย่างในหัว แค่ลองอยู่กับเสียงข้างในสักครู่ คุณอาจจะไม่คุ้นนะครับ เพราะเราเติบโตมากับโลกที่เต็มไปด้วยเสียงจากข้างนอก เสียงจากคนอื่น เสียงจากสังคม เสียงจากความคาดหวัง เสียงจากคำว่าต้อง แต่คืนนี้ผมอยากให้คุณลองฟังเสียงที่สำคัญที่สุด เสียงที่มักเบาที่สุด และเสียงที่ถูกมองข้ามบ่อยที่สุด เสียงจากใจของคุณเอง
ลองฟังดูสิครับ มันกำลังพูดกับคุณอยู่นะ เบามาก แต่มันพูดเสมอ มันอาจกำลังบอกว่าเหนื่อย มันอาจกำลังบอกว่ากลัว มันอาจกำลังบอกว่า อยากถูกเข้าใจบ้าง บางครั้งเราไม่ได้ต้องการคำตอบครับ เราแค่ต้องการคนที่ฟังจริงๆ และคืนนี้คุณสามารถเป็นคนนั้นให้ตัวเองได้ คุณไม่ต้องวิ่งหนีใจตัวเองอีกต่อไป ไม่ต้องเอางานมาอุดความว่าง ไม่ต้องเอาความสำเร็จมาเติมความรู้สึกผิด เพราะความสงบมันไม่ได้อยู่ที่ข้างนอก แต่มันอยู่ข้างใน และคุณเข้าไปหาได้ แค่คุณยอมหยุดวิ่งสักพัก หายใจลึกๆครับ ลองฟังเสียงลมหายใจของตัวเอง เสียงเบาๆ ที่บอกคุณว่า คุณยังอยู่ตรงนี้ และยังมีคุณค่าพอที่จะได้พัก โดยไม่ต้องขออนุญาตใคร รู้ไหมครับ คนที่ฟังเสียงตัวเองเป็น คือคนที่เริ่มเข้าใจว่า อะไรสำคัญจริงๆ ไม่ใช่ยอดผู้ติดตาม ไม่ใช่คำชม ไม่ใช่ความสำเร็จที่ใครวัดให้ แต่คือความรู้สึกของเราในแต่ละวัน ว่าเรายังรู้สึกอยู่ไหม ยังยิ้มได้อยู่ไหม ยังอยากตื่นมาใช้ชีวิตอยู่ไหม ถ้าคืนนี้คุณตอบว่า ยังเหนื่อยอยู่ ยังสับสนอยู่ ยังเศร้าอยู่ ไม่เป็นไรเลยครับ เพราะการยอมรับความรู้สึก คือจุดเริ่มต้นของการรักษา และการยอมรับตัวเอง คือจุดเริ่มต้นของความสงบ คุณไม่ต้องดีขึ้นภายในคืนนี้ คุณไม่ต้องหายทันที คุณไม่ต้องเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว คุณแค่ต้องฟังใจตัวเอง อยู่กับมัน ไม่ผลักมันไป ไม่หลีกเลี่ยงมัน แค่ฟังมัน เหมือนฟังเพื่อนสนิทคนหนึ่ง และเมื่อคุณฟังมันนานพอ คุณจะเริ่มได้ยินเสียงที่สำคัญที่สุดในชีวิต เสียงที่บอกคุณว่า ฉันโอเคนะที่เป็นแบบนี้ ฉันยังอยู่ตรงนี้ ยังรักตัวเองอยู่ ฉันไม่สมบูรณ์แบบ แต่ฉันจริงใจ และถ้าคืนนี้ไม่มีใครพูดประโยคเหล่านี้ให้คุณ ผมขอเป็นคนแรกที่พูดกับคุณว่า คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณแค่เป็นมนุษย์ คุณไม่ได้ไร้ค่า คุณแค่ยังไม่เห็นค่าของตัวเองชัดพอ คุณไม่ได้ล้มเหลว คุณแค่ยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะเปล่งประกาย คืนนี้ เราจะเงียบลงไปด้วยกัน เพื่อให้เสียงที่แท้จริงในใจคุณดังขึ้น และเมื่อถึงตอนนั้น คุณจะเริ่มรู้ว่า คุณไม่ต้องไปไกลเพื่อหาคำตอบ เพราะทุกคำตอบอยู่ในใจคุณเสมอ
เคยรู้สึกไหมครับว่า ทุกคนรอบตัวดูเหมือนจะไปได้ไกลกว่าเราเสมอ บางคนประสบความสำเร็จก่อนวัย บางคนมีครอบครัวที่มั่นคง บางคนมีรายได้สูง มีชื่อเสียง มีชีวิตที่ดูพร้อมทุกด้าน แล้วเราก็ย้อนกลับมามองตัวเอง แล้วก็แอบถามในใจว่า เราผิดตรงไหน เราช้าไปหรือเปล่า ทำไมยังอยู่ที่เดิม ผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดี ความรู้สึกที่ว่าไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหน มันก็ยังดูไม่พอสำหรับคำว่าสำเร็จ แต่คืนนี้ผมอยากบอกคุณด้วยความจริงใจว่า คุณไม่ได้ช้าไปไหนทั้งนั้น คุณแค่เดินอยู่บนเส้นทางของคุณเอง เส้นทางที่ไม่ต้องเปรียบเทียบ ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องเหมือนใคร รู้ไหม ต้นไม้บางต้นออกผลเร็ว บางต้นใช้เวลาหลายปีกว่าจะให้ร่มเงา แต่สุดท้ายทุกต้นต่างมีคุณค่าในแบบของตัวเอง คุณก็เช่นกันครับ ความสำเร็จไม่ใช่การแข่งขันความเร็ว แต่มันคือการไม่หยุดเดินต่างหาก คุณอาจไม่เห็นผลลัพธ์ในวันนี้ แต่ทุกครั้งที่คุณตื่นเช้ามา ทุกครั้งที่คุณพยายามอีกวัน ทุกครั้งที่คุณไม่ยอมแพ้ แม้จะร้องไห้เมื่อคืน นั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ในแบบของคุณแล้ว ไม่มีนาฬิกาเรือนไหนในโลกที่เดินตรงเวลาเหมือนกันทุกเครื่อง เช่นกัน ไม่มีชีวิตไหนในโลกที่ต้องสำเร็จตามเวลาเดียวกันทุกคน อย่าดูถูกความพยายามของตัวเอง เพียงเพราะมันยังไม่มีใครปรบมือให้ และอย่ารีบวัดคุณค่าของตัวเองด้วยเวลาของคนอื่น คืนนี้ผมอยากให้คุณพัก ไม่ใช่เพราะคุณล้มเหลว แต่เพราะคุณกำลังเติบโต ทุกการหยุดพักไม่ได้แปลว่าหยุดเดิน แต่มันคือการเติมพลัง เพื่อให้คุณเดินต่อไปอย่างมั่นคงกว่าเดิม คุณไม่จำเป็นต้องรีบ คุณไม่ต้องเก่งกว่านี้คืนนี้ คุณไม่ต้องเป็นเวอร์ชั่นที่สำเร็จให้ใครเห็น ขอแค่คุณยังอยู่ ยังมีใจ ยังไม่ยอมแพ้ เท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับ ผมขอให้คืนนี้ เป็นคืนที่คุณหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับใครสักคน แล้วหันกลับมาเห็นตัวเองด้วยสายตาใหม่ สายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ความอดทน และความรักที่คุณมอบให้ตัวเองได้ โดยไม่ต้องรอใครมาให้
เพราะคุณคือคนสำคัญ แม้วันนี้คุณจะยังไม่ถึงเป้าหมาย แต่คุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางนั้น และคุณไม่ได้เดินคนเดียว เสียงนี้จะเดินไปกับคุณทุกคืนที่คุณรู้สึกโดดเดี่ยว ทุกวันที่คุณรู้สึกไม่พอ และทุกเวลาที่คุณเผลอลืมว่าตัวเองมีค่ามากแค่ไหน
เคยไหม ที่คุณมองย้อนกลับไป แล้วรู้สึกว่า เราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เราน่าจะไปไกลกว่านี้ เราน่าจะไม่พลาดแบบนั้น แต่รู้ไหมครับ ว่าคำว่าน่าจะ คือสิ่งที่ทำร้ายใจเราโดยไม่รู้ตัว ชีวิตของคุณไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้สมบูรณ์แบบ แต่มันถูกสร้างมาให้เติบโต และการเติบโต มันไม่เคยเรียบร้อย มันมีรอยขีดข่วน มีบาดแผล มีรอยน้ำตา และมีคำถามที่ไม่มีคำตอบ และมีบางวันที่คุณไม่อยากลุกจากเตียงเลยด้วยซ้ำ แต่นั่นแหละ คือชีวิตจริง และคุณไม่ผิดเลย ที่รู้สึกแบบนั้น สิ่งเดียวที่คุณต้องทำในตอนนี้ ไม่ใช่เร่งหาเป้าหมายใหม่ ไม่ใช่รีบพิสูจน์อะไรกับโลก แต่คือการอยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยนที่สุด รู้ไหม คนที่เข้าใจชีวิตจริงๆ ไม่ใช่คนที่สำเร็จเร็วที่สุด แต่คือคนที่ไม่ทอดทิ้งตัวเองระหว่างทาง คุณทำแบบนั้นได้ไหม ดูแลตัวเองระหว่างที่ยังไม่สำเร็จ พูดดีกับตัวเองแม้วันที่ผิดหวัง ยิ้มให้ตัวเองแม้ไม่ได้เข้าเส้นชัย และพักโดยไม่รู้สึกผิด เพราะบางครั้ง การพักคือความกล้าหาญในรูปแบบหนึ่ง คุณไม่ได้เดินช้า คุณแค่ซื่อสัตย์กับจังหวะของตัวเอง และโลกใบนี้ต้องการคนแบบคุณมากขึ้นทุกวัน คนที่ไม่ได้เร่ง แต่ยังมุ่งมั่น คนที่ไม่ได้แข่ง แต่ยังเดินต่อ คนที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่ แต่ยังมีอยู่และรักตัวเองอยู่ทุกวัน คืนนี้ผมอยากให้คุณหลับตา โดยไม่รู้สึกผิดกับสิ่งที่ยังไม่สำเร็จ โดยไม่รู้สึกกดดันกับสิ่งที่ยังไม่เกิด และโดยไม่รู้สึกอายกับตัวเองในตอนนี้ เพราะคุณไม่จำเป็นต้องไปให้ถึงที่ใครฝันไว้ ขอแค่คุณยังมีหัวใจ และยังเลือกเดินต่อ นั่นแหละ ความสำเร็จที่แท้จริง ก่อนคุณจะหลับในคืนนี้ ขอให้คุณสัญญากับตัวเองเบาๆว่า ฉันจะไม่เร่งตัวเองเกินไป ฉันจะไม่ตัดสินตัวเองจากความเร็วของคนอื่น ฉันจะให้โอกาสตัวเองได้เติบโตในแบบที่ฉันเป็น
และหากพรุ่งนี้คุณตื่นขึ้นมา ยังรู้สึกเหนื่อย ยังรู้สึกไม่พร้อม ก็ไม่เป็นไรเลยครับ คุณแค่ต้องรู้ว่า ทุกวันใหม่ คือโอกาสใหม่ และทุกลมหายใจ คือการเริ่มต้นใหม่เสมอ ผมจะอยู่ตรงนี้ ทุกคืนที่คุณอยากพัก ทุกวันที่คุณอยากเงียบ และทุกเวลาที่คุณอยากฟังเสียงนี้อีกครั้ง